รีวิวตัวเก่าเฝ้าคลัง ซีซั่น2สายอาภัพสวัสดีครับผม
KANTIPONG PK。
คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปตัวเก่าเฝ้าคลังนะครับ อาจจะเป็น คลิปสุดท้ายนะครับของซีรีส์ โคลาโบ Street Fighter นะครับผมน่าจะรีวิวหมดแล้วนะ ที่มา collab ทั้งซีซั่น1กับซีซั่น2นะครับรอบ1กับรอบ2นะแต่ไอ้2ตัวที่อยู่หน้า home ตอนนี้นะครับน่าจะมาตั้งแต่ครั้งแรกมั้งถ้าจำผิดขออภัยนะตัวแรกนะครับเวก้า
Bow down before my psycho. Away with you. Ultimate Psycho Crusher!
แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับริวร่างมาร
Kill them all! Yes, I am the one true Hado! You will realize soon enough the essence of true strength lies in me.
ก็ทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นตัวจุตินะในรอบ Global Street Fighter นะครับผม ไอตัวจุติเนี่ยก็ ใครที่มีขนนกเยอะตอนนั้นนะครับก็จะจับทำเป็น P100 นะส่วนผมเนี่ย ไม่ได้ทำเป็น P100 ครับ <laughs> ตอนนั้นไม่ได้บ้าทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าขนนกเนี่ยคือ ไม่ได้ฟาร์มขนนกแล้วก็ไม่ได้เก็บอะไรขนาดนั้นนะครับเลยไม่ได้ทำตัว P100 นะ แต่ก็มาทยอยทำตัวหลังๆนะครับช่วงปี 2019 อะไรพวกเนี้ย
Okay.
แต่ปี 2018 เนี่ย ผมทำตัวนั้นอยู่นะ Shadow Moon Shadow Moon นะครับจากรอบ Mask Rider นะโอเค
Wow!
เวก้านะครับเวก้านะ เป็นธาตุไม้นะครับสายไหวพริบนะก็จริงๆเนี่ยเวก้านี่คือชื่อทางญี่ปุ่นนะครับส่วน ชื่อทางฝั่งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยจะชื่อว่า ไบซันนะครับ หรือเอ็มไบซันนะอะไรนี่แหละนะครับอันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมานะ ก็เป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะฮะ skill นะครับนี่สร้าง damage นะครับ36เท่าบวกด้วยกระเด็นถอยหลังคือหนักนะหนักนะครับ skill 2ก็เป็น skill buff นะครับเนี่ย buff หลบ skill แล้วก็ buff ต้าน skill ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ไอ้2ตัวที่ผมนำมารีวิววันนี้ผมไม่มีร่าง hyper นะ เพราะว่าผมยังเหลือโครงการปั้น ริวแล้วก็ชุนลีอยู่นะครับผมเก็บไว้ก่อนนะหรือเก็บไว้ก่อนนะครับแต่ไม่รู้จะได้ปั้น max ตอนไหนนะ <laughs> รอดูแล้วกันครับ น่าจะเป็นซีรีส์ ตัวเก่าเราทำ back อะไรอย่างเงี้ยนะครับมั่วไปทั่วนะครับซีรีส์ผมนะโอเค ก็ตัวนี้นะครับจุดยืนเขานะก็อยู่ที่245นะครับ เคลื่อนที่80ความเร็วการโจมตี125นะครับ ในส่วนตรงนี้นะเราก็จะเห็นแค่ skill 1นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ร่าง hyper นะ cooldown skill 1นะครับ12วินะ ถ้าเป็น skill 2นะครับก็ cooldown จะอยู่ที่9วิ แล้วก็มันไม่มีร่าง ultra เนาะ ส่วนความสามารถ hyper นะครับก็คาเฟอีนนะ ก็เกียร์ที่ใส่ประมาณนี้นะครับใส่ใบพริบนะ คงไม่ต้องพูดชื่อเกียร์กันแล้วเนาะ <laughs> น่าจะรู้จักกันหมดนะครับ ในส่วนของ ริวร่างมารนะครับตัวต่อมานะก็เป็นสายพลังนะครับธาตุไฟ skill 1นะครับสร้างความเสียหาย36เท่านะกระเด็นถอยหลังเหมือนกันนะ skill 2นะครับอ๋อนี่ buff stat พลังป้องกันนะครับทั้งเวททั้งกายภาพนะ ก็ skill นี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ cooldown 12วิเช่นกันครับผม จุดยืนเขาเนี่ยอยู่ที่ จุดยืนระยะโจมตีนะครับ255สายพลัง ไกลไปเนาะ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ100แล้วก็ความเร็วการโจมตี154นะครับผมในส่วนของริวร่างมารนะ skill 1นะครับความกว้างนะอยู่ที่250จุดนะแล้วก็ skill 2เนี่ย skill buff 250จุดเหมือนกันนะครับโอเคลืมบอกไปนะของเวก้านะครับ ความกว้างของ skill นะอยู่ที่250จุดนะครับเท่าๆกับริวร่างมารนะแต่ skill 2นะครับอันเนี้ย buff ให้ตัวเองนะครับผม buff ให้ตัวเองเท่านั้นนะ หลักๆผมคงไม่ได้ไปเล่นใน PVP นะครับเพราะว่าดูจาก หน่วยก้านมาแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะไหวนะครับใน PVP นะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันใน stage หลักก็พอนะครับ ด่านเดิมนะครับปล่อยริวไปก่อนโอ้ลงสนามอยู่ที่ 1,200 นะโอ้ถือว่าเท่โคตรเท่เลยครับทุกคนโคตรเท่เลยครับเอาซ เอาซ เอาซ อ๋อ ถ้าเป็นคลิปนี้นะครับก็จะเห็นแค่ skill 1นะ
Okay.
โอ้ อย่างเอาครับขออนุญาตกด auto นะ โอเค โอ้โหใครเอาทาเคมิจิมาช่วยเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ คลิปนี้ผมคงไม่ได้ขีดระยะ skill นะครับเพราะมันเท่าๆกันนะเฮ้ยแต่ skill เนี่ยเอาตรงนะสวยกว่าพวกตัวเก่งๆในโคลาโบบางตัวอีกนะครับเนี่ย skill สวยกว่าอีกนะ แหมมี เอลซ่ามารี skill ให้นะครับโอ้โห
Wow.
เอาจริงๆอ่ะ ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นตัวจุตินะ ตอนนั้นนะครับมัน skill มันสวยอ่ะ ประมาณนี้ครับผมโอเค เดี๋ยวเอาไปเล่นใน stage พิเศษสักหน่อยดีกว่านะครับผมไป เดี๋ยวเรามาเล่นกันที่ ภูเขาไฟแดงฉานหรือจะเป็นด่านธาตุไฟนั่นเองนะครับไป ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าผมว่าน่าจะไหวนะ เฮ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้โห ไม่เข้าเลยครับ เดี๋ยวกดอมตะก่อนเฮ้ยอมตะ มีเอเลนมาช่วยนะฮะ โอ้ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้าฮะ <laughs> โอ้โห โอ้โหยังป่วย โอ้โห ผมไม่ได้เรื่องแล้วออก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  เดี๋ยว เนี่ยผมสังเกตนะ เนี่ย ถ้าเราเล่นไม่จบนะครับในรอบนั้นนะแล้วเราออกจาก ด่านเมื่อกี้เห็นไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับมันจะขึ้นว่าเหลือ2รอบแต่ครั้งนี้นะครับมันจะเหลือ3รอบเท่าเดิมนะเหมือนกับว่าเราเล่นไม่จบรอบนั้นนะครับมันก็เลย รีกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าอันนี้ก็ดีนะเผื่อบางคนน่ะ เล่นเล่นแล้วมันหลุดนะครับ เดี๋ยวเอามาเล่น stage นี้ดีกว่านะครับกระโหลกหินอมตะ ด่าน4แล้วกันคือถ้าอันนี้เล่นไม่ไหวก็เลิกเล่นแล้วครับจบคลิปพอ <laughs> ไหวป่ะ ไหวไหม ผมว่าไหวกดอมตะให้สักหน่อย ก็เล่นได้นะนึกถึง ช่วงเวลาสมัยเก่าๆนะครับ เนี่ย skill ของใครของริวร่างมารอ่ะ ผมว่าโคตรสวยอ่ะดูดิ โคตรเท่เลยอ่ะ โอ้โหลงน้ำแข็งครับต้องเอาน้ำแข็งช่วยนะ <laughs> คืออ่อนจัดครับอ่อนจัดมันไม่ใช่ร่าง hyper ด้วยนะมันเลยไม่ค่อยแข็งนะครับ มีเพื่อนส่งตัวอะไรมาช่วยไอกับเอเลนนะฮะ
Okay.
สวยแจ่มว้าวจบปิ๊ง โอเคครับประมาณนี้แหมชนะจนได้นะ พวกแก นี่ถ้าเราเล่นจบรอบนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะ คือว่าเหลือรอบที่เหลือคือ2ตานะครับ ตอนแรกมันขึ้น3ใช่ไหม พอเราเข้าไปเล่นเสร็จปุ๊บ1รอบนะครับรับของรางวัลกดออกมา มันจะเหลือ2นะครับ ไอเนี้ยที่ผมอธิบายให้ดูนะครับเนี่ยด่านไฟเนี่ยมันจะเหลือ3เท่าเดิมนะ เหมือนกับว่าเรายังเล่นไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ อันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบในจุดนี้ต้องชมตัวเกมนะครับ ต้องชม โอเคประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับคลิปรีวิวตัวเก่าเฝ้าคลังนะ กับรอบโคลาโบ Street Fighter นะครับ เวก้า ริวร่างมาร ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะแต่ก็อยากจะรีวิวให้จบทั้งโคลาโบนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วน ซีรีส์ต่อไปนะครับจะเป็นโคลาโบอะไร นะครับตัวเก่าเฝ้าคลังเนี่ยก็รอติดตามกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ชาวเผ่าทุกคน สายพับ บาย